สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน เดี๋ยวนี้เราจะมาสุ่ม ice wall กันนะคะ กิจกรรม ไอวอลเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ ยังไม่ได้ดูเลย แต่เดี๋ยวจะเข้าไปดูพร้อมๆกับทุกคนเลยนะคะ ไป นี่ไอวอลที่จะพูดถึงคือกิจกรรมนี้ มันให้เรา ทำอะไรเนี่ย กิจกรรมไอวอลอันนี้นะคะ มันเป็นกิจกรรมเทศกาลไอวอลส่งท้ายปีGM เขาก็เลยเอาไอวอลเนี่ยมาลงกิจกรรมให้เรายิงใช่ไหมเอ่ยยิงไอวอลให้เรารอว้าวโอ้ เหมือนเขาเอาไอวอลมาให้เราแบบว่ายิงเป้าอะทุกคนเคยยิงเป้าตามงานวัดไหมไอยิงลูกโป่งยิงตุ๊กตาถ้าเกิดยิงสะสมครบ777 point ก็จะได้รับไอวอล Winterlands ลองนึกถึงตอนที่เราไปงานวัดทุกคน เราเคยยิงเป้าแล้วได้ของรางวัลกลับบ้านบ้างไหม ใครเคยได้บ้าง แล้วก็ใครที่ไม่เคยได้เลย จัดคนหนึ่งแล้วที่ไม่เคยได้เลย ไม่เคยยิงโดนสักแอะหนึ่ง ไอปลาเป้าอีกปลาไม่คือแบบได้อะไรกลับบ้านได้มาม่าได้ลูกอมเนี่ยถึงแม้ว่ายิงเป้าในชีวิตจริงเราจะไม่แม่น แต่ตรงนี้จะรับรองว่าแม่นแน่นอน แต่ว่าแต่ละครั้งที่เรายิงอ่ะมันจะ damage เยอะหรือน้อยแค่นั้นแหละ ซึ่งของรางวัลในกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็น ice wall ล้วนๆเลยนะคะ ก็จะมี ice wall มีของพวกนี้ด้วย เฮ้ยหรือว่ามันสุ่มได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูอ่านกิจกรรมก่อนสามารถเลือก ice wall ที่อยากยิงได้ ถ้ายิง ice wall แตก ice wall นั้นๆไปในทันที ice wall แต่ละแบบจะมีความทนทานไม่เท่ากัน ice wall ไม่ว่าทำ damage ได้น้อยเพียงใดก็จะได้รับ item 1ชิ้นจาก list ด้านซ้ายมือ ระหว่างยิงเราก็มีโอกาสสุ่มได้ ice wall หรือเปล่า เพราะว่าของที่อยู่ด้านซ้ายมือคืออันนี้ ฉันเข้าใจถูกไหมเหนือสิ่งอื่นใดไม่ลองไม่รู้สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นกิจกรรมนี้และงงว่ามันเล่นยังไงนะคะ ก็มาดูจัสมินก่อนเพราะจริงๆจัสมินก็งง แต่เดี๋ยวจัสมินจะลองเล่นให้ทุกคนดูละกันนะคะ ลองเล่นลองเล่น เราจะยิง1นัดก่อน เริ่มจาก1นัด25เพชร ยิงไปเลย อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้คือยิงแล้วเหรอ เห็นเขย่าปืนอยู่ดีๆ อันนั้นคือยิงแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราลองยิงแบบทีละ10นัด ทีละ10นัดเนี่ย แม่ค้าเขาลดราคาให้จากถ้าสมมติว่าเรายิง1นัดใช่ไหม25เพชรถ้ายิง10นัด200เพชรเว้ย เอ้ยลดราคาไป50เพชร อันนี้ดูคุ้มกว่า ลองแบบนี้ละกัน โอ้โห เดี๋ยวช้าก่อนเดี๋ยว เมื่อกี้เห็น damage แบบ damage ขึ้นทีละ1เองเหรอคะ damage ขึ้นทีละ1 2 3หลักหน่วย มันเยอะสุดมันได้เท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้เยอะสุดเห็นอยู่ที่5ยิงเป้าอุ้ยเยอะสุด8ทุกคนตอนนี้เยอะสุด8แต่ว่าไม่เห็นได้ของที่อยากได้เลย เฮ้ย ทุกคนมันเป็นกิจกรรมที่ปืนยิงแล้วแม่งไม่มีเสียงเว้ย แปลกมากปืนยิงแล้วไม่มีเสียง ขอดูชัดๆได้ไหมอุ้ยเราได้ airborne ทุกคนดีจังลองดูชัดๆนะคะปืนก็ไม่ได้ใส่เก็บเสียงแต่เวลายิงไม่ได้ยินเสียงสักแอะเลย Amazing มาก คือถ้ามีปืนอย่างนี้อยู่ในเกมนะรับรองตายไม่รู้ตัวทุกคน โอ้ยแต่ทำไม damage มันแบบได้ทีละน้อยมากเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูนะว่า10 นัดนะคะ10 นัดจะได้เท่าไหร่ อุ้ย ดูทันไหมอ่ะ26332โอ้โห ทุกคนคะ จัดว่า เราลองเปลี่ยนดีกว่า ยิงสีเขียวดูจะแตกยากยิงสีแดงอันนี้ดีกว่าดูจะแตกง่ายกว่าอ่ะขอลองแบบ10 นัด กิจกรรมนี้ไม่แนะนำให้ยิงทีละนัดนะคะเพราะว่าเมื่อยนิ้ว แนะนำให้ยิงทีละ10 นัดดีกว่าไม่เมื่อยนิ้วดีแล้วก็ไวด้วยนะคะอุ้ยเยอะสุดตอนนี้เราได้9 damage เยอะสุดตอน1 นัดคือเท่าไหร่ตอนนี้เราเจอเยอะสุดคือ9เว้ย โอ้ยรอบนี้ดีรอบนี้แหละดูได้เยอะตอนนี้นะคะแต้มสะสมเราเนี่ยต้องบอกว่า แต้มบุญก็ไม่ใช่แต้มเกลือคือแบบใช่เลย เล่นครบแล้วไม่สามารถเล่นได้อีกคืออะไรอ่ะ คุณเล่นครบแล้วไม่สามารถเล่นได้อ๋ออันนี้มันเต็มแล้วอันนี้มันเต็มแล้วเราไม่ได้แล้ว ก็งงว่าทำไมมันขึ้นอย่างนั้น โอ้โห เกลือของแท้ กดชาตินี้จะได้ชาติไหนนะคะ โอ้ยเค็มจริงค่ะเค็มจริง สำหรับกิจกรรมนี้นี่บอกเลยอุ้ยได้ airboard อีกแล้วรอบนี้เหมือนจะได้ของดีได้กล่องสุ่มปืน กิจกรรมนี้มันดีอย่างนะคือ ถ้าเป็นคนที่แบบไม่มี skin ปืนอะ มันก็ได้กล่อง skin ปืนมาสุ่มนะสำหรับคนที่ไม่มีบาง skin ที่เขามาแจกรอบนี้ถามว่าโอเคไหมมันก็โอเคแหละก็เหมือนได้กล่องสุ่มฟรีมา ก็ไม่ได้สุ่มฟรีหรอกมันก็ค่ากระสุนปืนที่ยิงไปเนี่ยแหละชาติไหนจะยิงครบไม่รู้เนี่ย777เนี่ยทุกคนเอ้ยกดมือหงิกมืองอหมดแล้วเนี่ย ยิงมันให้ครบทุก ice wall ไปเลยนะคะ ยิงสลับ ice wall ไป โอ้โหโอ้โห แต่แล้ว คือบอกเลยนะว่ายังโชคดีที่เขายังการันตีนะคะว่าถ้าได้777 point จะสามารถแลกรับรางวัลได้ ก็ยังดีนะ แต่ว่าจะว่ากิจกรรมนี้ใครที่ไม่มี ice wall ลายดังกล่าว6ลายด้านบนเนี้ย ก็ถือว่าโอเคนะ ก็เหมือนแบบเราได้เลือก ice wall ที่เราอยากได้เพิ่มมาด้วย โอ้โห airboard รอบนี้ไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่แต่ของมีแล้วเกือบหมดเลย อีกนิดเดียวทุกคนอีกประมาณ 100 point ค่ะ สู้ตายทุกคน เราจะได้ ice wall มารีวิวให้ทุกคนดูแล้ว ice wall อันนี้ เอากดอันไหนที่กดอันนี้แล้วกัน อีกแค่หนึ่งรอบ โอ้โห อีกแค่หนึ่งรอบ เอาไหนดีละเนี่ย เอาอันนี้ละกัน อันนี้150 77โอ้โห ขอนะคะ ขอ สองรอบ ขอแค่สองรอบ แอได้สองทุกคน อันต่อไปเราขอ7นัดสุดท้ายขอ7ขอ7เพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันมี7โอ้จัดลืมไปว่ากล้องจัดบังว่ะทุกคนกลับด้านมาแล้วนะคะ ด้วยเทคนิคการกลับด้านระดับตำนาน รอบนี้เราจะกดได้7แต้ม7แต้มก็ไม่ให้เนาะให้แม่งมา1เองอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้777เป๊ะเลย แล้วก็777เป๊ะโอ้โห perfect มาก perfect ก็แย่แล้วหมดไปกี่พันเพชรวะเนี่ย สำหรับใครที่อยากได้ ice wall ลายนี้เนี่ย ต้องเตรียมเพชรประมาณเท่าไหร่ เตรียมประมาณจัดละกัน จัดหมดไปประมาณกี่เพชรวะ อ่ะ ice wall นะคะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมเสร็จแลก ice wall มาแล้วเนี่ย ไอซ์วอลนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะทุกคนอยู่ตรงนี้นะเรากดรับทั้งหมดไปเลย ของทุกชิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ ไอซ์วอลนะคะ มูลค่า 5,000 กว่าเพชร มันสวยคุ้มค่าเหมาะกับทุกคนหรือเปล่านะคะสำหรับใครที่อยากได้ ice wall นี้ก็เตรียมเพชรไว้เลย ประมาณ 4,000 5,000 6,000 เพชรเตรียมเพชรมาไว้ให้มันใกล้ๆกับจัดมินเลยเพราะจัดมินหมดไปประมาณ 5,000 อันนี้คือหมดไปแบบคนเกลือๆนะคะ ถ้าเกิดน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนเนี่ยดวงดีก็อาจจะสุ่มได้ง่ายกว่าจัดก็ได้ Freefire Collection อันนี้นะทุกคนมันจะเป็น ตัวสัตว์เลี้ยงนะคะร็อกคูนนะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราซื้อ 3,000 เพชรใช่ไหมเราก็จะได้บัตรนะคะ MRT สัตว์เลี้ยงล็อกคูนแล้วก็กล่องตัวละครอีกด้วยนะคะ แล้วก็ได้ชุดกจิถาวรด้วย แต่ถ้าสมมติว่าเราซื้อแพ็คแบบ 1,000 เนี่ย เราก็จะได้หมวกนะคะ หมวกกันน็อกแล้วก็น้องแรคคูน1กล่อง แล้วก็จะได้บัตร MRT ด้วย แล้วก็กล่องสุ่มตัวละครด้วย 1 กล่องนะ นี่อันนี้เรายังไม่ได้สุ่มทุกคนเรามาสุ่มชุดนะคะเขาชื่อว่าชุดdash dash dash อะไรสักอย่าง กล่องนี้มันกล่องละ25เพชรซึ่งในกล่องก็จะมีชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายนะคะแล้วก็ยังมีกล่องศพกระเป๋า skin สัตว์เลี้ยงนะคะแล้วก็ airboard ด้วยสำหรับชุดอันนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกดสุ่มให้ได้ก็ได้นะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเกลือๆใช่ไหมพวกคนเกลือๆเขาก็จะเอาโทเค็นพวกนี้ไปกดแลกนะคะซึ่งชุดที่สามารถแลกได้นะในกล่องนี้ก็จะมีชุดนี้ชุดผู้หญิงและชุดอันนี้ที่GM เขาเพิ่งเอามาขายอ่ะที่เพิ่งเปิดขายเมื่อ3วันที่แล้วทุกคนอันนี้ถ้าใครยังไม่มีก็มีโอกาสแลกได้เหมือนกันนะคะแล้วก็นี่เซตชุดผู้ชายผู้หญิงตรงนี้เลยจัดว่าเสื้อตัวนี้น่ารัก มันทรงคล้ายๆกับเสื้อเทคโนแต่ว่าสีใหม่โอเคสิ่งที่เราต้องการทั้งหมดในกล่องนี้ก็จะมี100 200 300 400โอเคประมาณ400แต้มเราต้องการโทเค็นประมาณ400อันในการแลกของในกล่องสุ่มนี้ทั้งหมดนะคะทั้งหมดแต่ว่าเราไม่ต้องแบบเก็บ400แต้มถ้วนก็ได้เพราะว่าเราอาจจะสุ่มได้เซ็ตชุดผู้หญิงเลยหรือเซ็ตชุดผู้ชายเลยก็ได้ จัดว่าสัก100กล่องไหม สัก100กล่อง เดี๋ยวเราจะลองเปิดแบบ100กล่องมาดูกันว่าเราจะได้ครบทุกอย่างที่อยู่ในกล่องนี้หรือเปล่าถ้าสมมุติว่าได้ไม่ครบเราก็จะเปิดต่อจนครบอะมาดูดีว่าถ้าสมมติว่าเอาทั้งหมดทุกอย่างทุกชุดเนี่ย400โทเค็นเนี่ยเราจะหมดไปประมาณกี่เพชรอันนี้คือเป็นดวงของจัสมินนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการสุ่มนะคะซึ่งดวงของแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะบุญของเราไม่เท่ากันนะคะโอเคค่ะแต้มบุญวันนี้ไม่รู้ว่ายังมีอยู่ไหมนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มสุ่มก่อนเทลา10เปิดเลย โทเค็นค่ะและก็อุ้ยกางเกงมาสวยเลิศกางเกงมาแล้วหนึ่งค่ะ โอ้โห โทเค็น11111แหมหนึ่งถ้วนโอ้ เฮ้ยเราได้2ชิ้นแล้วทุกคน2ชิ้นแล้วเอ้ยได้ไม่ยากนะเนี่ยอะ แต่โทเค็นแลดูได้ยาก แว่นตา อุ้ยกางเกงผู้หญิงสวย โทเค็นล้วนๆเลยค่ะเหลือ30กล่องทุกคน อุ้ยรองเท้าเอาวะ20กล่องมันต้องได้สักชิ้นแล้ววะ10กล่องขอให้ได้ อภิมหาโคตรเกลือ เรายังได้เซตผู้หญิงเซตนี้ยังไม่ครบชิ้นเสื้อ2อันนี้ก็ยังไม่ได้200โทเค็นสำหรับแรก2ชุดนี้ก็ยังไม่ได้เดี๋ยวเราจะสุ่มเพิ่มแต่ว่าเราจะสุ่มจากหน้านี้เลยทุกคนช่วยกันนับนะคะ อันนี้10กล่องนี้นะดูซิว่าจะได้อะไรอ่ะ10นะ 20โอ้โห ไม่มาสักชิ้นเลยอ่ะ30แล้ว40 40ไม่มีอะไรเลย โอ้ยจะตอนนี้จัดแค่ขอให้ได้หัวกับเสื้อตัวนี้เพราะว่าจัดไม่อยากใช้100โทเค็นในการแลกทุกคนนับนะ4แล้วนะ1 2 3ขอ5แล้วเมื่อกี้5อันนี้ที่6ทุกคนรอบที่6ค่ะโอ้6 7โอ้โห7ทุกคน8แล้ว9แล้ว
เพิ่มเพิ่มค่ากล่อง
โอ้โห10 <laughs> ทุกคนค่ะ <laughs> 100 กล่องหลังเสื้อผ้าไม่มาสักชิ้นเลย อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราแลกชุดนี้ก่อน แลกเสื้อตัวนี้นะคะของผู้หญิงกางเกงของผู้หญิง20ละแล้วทีเนี้ยเราก็จะเหลือโทเค็นอีกประมาณ200โทเค็น267โทเค็นเดี๋ยวจะแลกชุดผู้ชายชุดนี้ก่อนเพราะว่าเราอาจจะได้กดเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะเพื่อที่จะแลกชุดให้ครบ3ชุดนี้ กรณีที่เราดวงไม่ดีสุดๆนะ
555
กรณีที่เราไม่ได้สุดๆนะอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหทุกคนเรามีอยู่แล้วนี่หว่าแล้วเราจะมาแลกทำไมเนี่ย โอ้ แล้วก็กดโทเค็นมาทำไมเนี่ยหลายร้อยเพชรเลยนะเนี่ยโอ้ ร้องไห้ให้กับความ กดมาทำไมเยอะแยะวะเนี่ย แม่งด่าคมตั้งแต่แรกแล้ว2,500เพชรหายไปแล้ว โอ้โห จัดเอา skill ตัวละครมาทุกคน skill ตัวละครที่เอาไว้เล่น VR ด้วยนะ นักเก็บไฮไลท์ป่ะนี่ ลงไปยิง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 เพื่อนน็อกหนึ่ง
First blood.
โอ้ยโอ้โห โอ้โหแม่งมันตั้งบาเรียทุกคน หนูหมดแค่800เพชรก็ได้แล้วหรอทำไมหนูดวงดีจังเลยอะคะ ประเด็นคือเป็นฟาร์มาด้วย เอ้ย ตัวอยู่ไหน เสียงเท้ามันอยู่แถวเนี้ย เอ้า ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วอยู่ตรงไหนอะ น้องสาวเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย อ้าวอ้าวสวย เก็บสี่หล่อเลย พูดเลยว่าหมอนั่นแม่งหล่อเลยทุกคน ไอวอแพงไอวอแพง <laughs> ขอยืนแอคหน่อย เอ้า อ้าว เดี๋ยว ไอ้น้อง แล้วพี่เริ่มเซอร์ไอวอลด้วย มันมีตัวใกล้ๆนี่ตัวหนึ่งวะ อะ โอ้ย เพื่อนแม่ง เพื่อนอย่านอก เฮ้ยเดี๋ยวจัดงงมากเลยไอ้นี่มันหลายรอบละทำไมมันยิงทะลุไอวอลยังไงก็ไม่รู้ เพื่อน เขาจะซ้ำแล้ว เอาเลย ชาร์จเลยเนาะเดี๋ยวพี่แบบว่าอยู่มุมนี้ให้ เฮ้ย ผิดแผนผิดแผนผิดแผนเพื่อนผิดแผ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 น เฮือกสวยเพื่อนแม่งหล่อว่ะ โอ้โห เพื่อนหล่อๆทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยก็โชว์โง่ไปหนึ่ง step ด้วยอ๋อจะเป็นลมขอยาดมหน่อยละกันค่ะทุกคน ผิดแผนผิดแผนผิดแผนเพื่อนผิดแผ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 น เฮือกสวยเพื่อนแม่งหล่อว่ะ โอ้โห